สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณวารินครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังนะครับ
ครับในไทยเราตื่นตัวเรื่อง superintelligence กันมากน้อยแค่ไหนบ้างครับ
ครับก็ตื่นตัวค่อนข้างมากนะครับ อย่างมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยเราก็ต้องการเป็น AI University นะครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยหลายแห่งเนี่ยก็มุ่งไปสู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ความก้าวหน้าของ AI เนี่ยมันก็ก้าวกระโดดมากนะครับ แล้วมันก็จะมีการพัฒนาเป็นนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยเกือบทุกอาทิตย์เลยนะฮะ ซึ่งมันก็ มีทั้งผลบวกอย่างมากนะครับ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นความเสี่ยงแล้วก็ทำให้เกิดความวิตกกังวลเช่นเดียวกันนะครับ ผลบวกที่เราเห็นชัดที่สุดเลยเนี่ยมันเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน เพิ่มผลิตภาพ แล้วมันน่าจะทำให้อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น แต่มันอาจจะเป็นการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยมีการจ้างงาน เพราะว่า AI มันจะเข้ามาแทนที่แรงงานมนุษย์เพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนที่มันจะเป็นประโยชน์เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับ แรงงานที่มี skill ที่สามารถ ทำงานกับ AI ได้ คือมีทักษะที่จะทำงานกับ AI ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ มองว่า มันเป็นทั้งด้านบวกและในขณะเดียวกันก็เป็นความเสี่ยง ทีนี้อย่างที่คุณวารินได้รายงานไปก็คือเมื่อวานนี้กลุ่มผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีแล้วก็ปัญญาประดิษฐ์เนี่ย รวมทั้งบุคคลสาธารณะเนี่ยมากกว่า 800 คนเนี่ยก็ร่วมกันลงนามในแถลงการ Statement on Super Intelligence นะครับ แล้วก็เรียกร้องให้มีการชะลอการพัฒนา Super Intelligence ซึ่งก็หมายถึงระบบ AI ที่มีสติปัญญาเหนือกว่าความเป็นมนุษย์นะครับ ในแถลงการนี้ก็เตือนว่าแนวโน้มของการพัฒนาเทคโนโลยีที่อาจจะนำไปสู่ Super Intelligence เนี่ยอาจจะก่อให้เกิดความกังวลหลากหลายด้าน ตั้งแต่การทำให้แรงงานมนุษย์เนี่ย มันล้าสมัยแล้วก็ทำให้คนอาจจะตกงานว่างงานจำนวนมาก หรืออาจจะทำให้เกิดการสูญเสียเสรีภาพ สิทธิเสรีภาพ ศักดิ์ศรีและอำนาจในการควบคุมของมนุษย์ ไปจนถึงความเสี่ยงด้านความมั่นคงของประเทศ แม้กระทั่งความเป็นไปได้ที่เผ่าพันธุ์มนุษย์อาจล่มสลายนะซึ่งอันนี้เป็น จุดสำคัญที่สุดนะก็คือว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์อาจล่มสลายเนี่ยเพราะว่า AI นี่มันเป็นสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมาใช่ไหมครับคุณวานินครับ
ครับใช่ครับแล้ว
ฉะนั้นมันจะต้องเอามนุษย์เป็นศูนย์กลาง
อืม
คือพัฒนาขึ้นมา จะต้องไม่ให้เป็นอันตรายกับมนุษย์นะฮะ
อืม
ฉะนั้น มันถึงมีความจำเป็นว่าก่อนที่จะพัฒนาอะไรให้มัน ก้าวหน้าขึ้นไปมากๆเนี่ยมันจะต้องมีฉันทามติ ในเรื่อง จรรยาบรรณจริยธรรมในการกำกับดูแล นะครับรวมทั้งเรื่องความปลอดภัยแล้วก็มันก็ควรอยู่ภายใต้การกำกับควบคุมที่ดี เพราะถ้าเกิดเอาไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องเนี่ยมันจะอันตรายมากเลยนะฮะ แล้วมันก็มีกฎหมายในบางประเทศเนี่ย ก็พยายามที่จะไม่ให้มีการใช้ AI ในกิจการสงคราม นะฮะ แต่ว่า หลายประเทศก็แอบเอาไปใช้อะนะฮะคิดว่านะฮะ
อืม
เพราะเดี๋ยวมันพัฒนาขึ้นมาแล้วมันควบคุมไม่ได้แล้วมันอันตรายมากเลยฮะ ครับ อันนี้ผมคิดว่าเป็นปัญหาใหญ่นะฮะ
ครับ อืมครับแต่ทีนี้ เราอาจจะยังนึกภาพไม่ออกใช่ไหมครับอย่างที่พอบอกว่ามันจะสามารถที่จะทำให้มนุษย์สูญพันธุ์ไปได้เนี่ยมันจะมาในรูปแบบไหนครับอาจารย์
คือมันก็จะพัฒนาไปถึงจุดหนึ่งแล้วก็ ก็จะเห็นมันก็อาจจะสื่อสารกันเองแล้วก็เห็นว่าAI ก็สามารถทำทุกอย่างได้มนุษย์ก็ไม่มีความจำเป็นอะไรเงี้ย
อืม
ก็อาจจะเริ่มมี ความคิดที่อาจจะต้องการ กำจัดเผ่าพันธุ์มนุษย์ นะฮะ
อืม
คือฉะนั้นมันต้องใส่เหมือนใส่ศีลธรรมเข้าไป
อืมอืม
คือมันต้องใส่ ชิปที่เกี่ยวกับศีลธรรมเกี่ยวกับจริยธรรมเนี่ยลงไปใน AI ไม่งั้นมันจะไม่มีมิตินี้เลย
อืม
คือถ้าไม่มีมิติเนี้ยมันก็ ทำตามสิ่งที่มันพัฒนาขึ้นมาถูกไหมฮะแล้ว superintelligence เนี่ยมันคิดเองได้ไงมันพัฒนาขึ้นมาพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆถูกไหมฮะ
อืม อืมอืม
มันไม่ได้เหมือนปัญญาประดิษฐ์รุ่นแรก ที่มันขึ้นอยู่กับว่าเราเขียน โปรแกรมไว้ยังไงถูกไหมฮะ
อืมอืม
อันนี้คือมันคิดเองมันเป็น generative AI อ่ะพูดง่ายๆครับ
ครับครับ มันมีในบ้านเราหรือยังครับ superintelligence
ก็ตอนนี้เนี่ยพวกบริษัททางด้าน AI เนี่ยเขาก็พัฒนาอยู่ แล้วเราก็เอามาใช้บางส่วน นะครับ คือเราซื้อเทคโนโลยี มันมีใช้ที่อเมริกาเมื่อไหร่หรือที่ยุโรปเมื่อไหร่เนี่ยเราก็สามารถที่จะ ใช้ได้ทันทีหรือแม้กระทั่งในจีนเนี่ยนะ
อืม
เพราะว่าพวกนี้มันเป็นในเชิงพาณิชย์ถูกไหมฮะ
อืม
พอมันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็แพร่หลายทันที ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้พัฒนาเองก็ตามนะ
อืมครับ ในระดับ ภูมิภาคหรือโลกหรือแม้แต่เอาเริ่มจากในประเทศเนี่ยใครจะต้องควบคุมเรื่องนี้ครับ
คือจริงๆแล้วรัฐบาลเนี่ย ต้องเป็นเจ้าภาพ แล้วก็ร่วมกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะฮะ
อืม
คืออย่าง ประเทศหรือว่าภูมิภาคที่มีการดูแลเรื่องนี้ดีที่สุดเนี่ยก็คือยุโรป เพราะว่ายุโรปเขาตระหนักในเรื่องนี้ว่ามันจะ
อืม
มีความเสี่ยงอยู่ แม้มันจะเป็นประโยชน์มากเนี่ย แต่มันมีความเสี่ยง ฉะนั้นยุโรปเนี่ยจะมีกฎหมายที่เข้มแข็ง แล้วมันก็จะมีประมวลหลักว่าด้วยการปฏิบัติหรือ Code of Practice ว่าจะต้องทำอย่างไร เช่น AI ที่ใช้ในผลิตภัณฑ์ภายใต้กฎหมายความปลอดภัยของ EU เนี่ย ก็จะมีตั้งแต่พวกอากาศยาน รถยนต์ อุปกรณ์การแพทย์ หรือแม้กระทั่งลิฟต์ถูกไหมฮะ
อืม
มันจะ มีประมวลหลักปฏิบัติอยู่นะฮะ แล้วหรือแม้กระทั่ง AI ที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างพื้นฐาน ระบบไฟฟ้าประปา ขนส่งสาธารณะ AI ที่เกี่ยวกับการศึกษา นะคืออย่างการศึกษาเนี่ยถ้าสมมุตินักศึกษาเนี่ยใช้ AI มา ส่งงานวิจัยให้อาจารย์ หรือแม้กระทั่งนักวิชาการก็ใช้ AI ในการทำงานวิจัยอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีการพัฒนาสมองมนุษย์อ่ะใช่ไหม
อืม
ฉะนั้นมันก็ต้องเหมือนต้องใช้ AI เป็นเครื่องมือแล้วมันจะต้องมีหลักปฏิบัติ ที่มัน เป็นเกณฑ์ที่ให้ปฏิบัติแล้วมัน เป็นสิ่งที่ดีนะฮะเป็นสิ่งที่มันจะไม่ทำให้เกิดปัญหานะฮะ
อืม
หรือแม้กระทั่งเนี่ยถ้ามันมี AI ที่มันมีความเสี่ยงที่ไม่สามารถยอมรับได้ที่เรียกว่ามันเป็น unacceptable risk เนี่ย unacceptable risk เนี่ย ก็หมายถึงระบบ AI ที่ถูกพิจารณาว่าเป็นภัยต่อประชาชน และห้ามใช้งาน พวกนี้ก็จะถูกห้ามไม่ให้ใช้ นะทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับระบบการปกครองของแต่ละประเทศอีกนะฮะ อย่างเช่นประเทศที่ มีระบบการปกครองแบบอำนาจนิยมเนี้ย เขาก็อาจจะใช้ AI ในการ control ประชาชนนะ ในการเก็บข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลชีวภาพถูกไหมฮะ เพื่อประโยชน์ของการปกครองการควบคุม นะแต่ในยุโรปเนี่ยเขาห้ามทำคือ AI พวกนี้ห้ามเอา AI ไปใช้ในทางพวกนี้นะ เช่นเอาไปใช้ AI เป็นข้อมูลทางชีวภาพ เพื่อแบ่งเกรดคน ตามฐานะทางเศรษฐกิจและสังคมนะนี่ถือว่ามันเป็นการละเมิด และมันไม่ใช่แนวคิดที่เป็นแนวคิดประชาธิปไตย
อืม
นะหรือแม้กระทั่ง การใช้ AI เพื่อควบคุมพฤติกรรมปัญญา หรือการใช้ AI เพื่อควบคุมความคิดหรือพฤติกรรมหรืออารมณ์ของคนอย่างเงี้ยนะ
อืมอืม
อย่างเราใช้โซเชียลมีเดียเนี่ย เราก็ เจออัลกอริทึมนะฮะซึ่งมันก็คือ AI ถูกไหมฮะ
อืม
ในบางทีมันก็ควบคุมความคิดเราอ่ะมันทำให้ความคิดเราเนี่ยมันเอ็กโคความคิดตัวเองอ่ะ คือแล้วมันทำให้เราไม่มีมุมมอง อื่นๆที่หลากหลายอะถูกไหมฮะ
อืมอืมอืม
คนในสังคมมันถึงมีอารมณ์รุนแรงไง
อืม
ถูกไหมฮะ แล้วการเปลี่ยนแปลงในหลายประเทศ ที่มันเกิดขึ้นอย่างฉับพลันเนี่ย มันก็เป็นผลจากสิ่งนี้ด้วยนะ
เนปาลไงฮะล่าสุด
ใช่ครับใช่ครับมันเป็นผลสิ่งที่มันคือคนมัน คือความคิดมันเอ็กโคอ่ะมันคือ มันถูกผลิตซ้ำตลอดเวลาถูกไหมฮะ
อืมอืม
มันไม่ได้ ไป ทำให้คนเนี่ยมันเห็นอะไรที่มันหลากหลายแตกต่างหลากหลายถูกไหมครับอย่างสมมุติเราชอบอะไรเนี่ย เราคลิกไปดูสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะส่งสิ่งนั้นมาให้เราดูซ้ำๆอยู่เรื่อยๆถูกไหมฮะ
อืมอืม
มันก็จะทำให้ ไอ้ มันทำให้อารมณ์ หรือพฤติกรรมของคนเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะไม่ใช้เหตุผล ใช่ไหมฮะ
อืม อืม
ครับ
มันก็ดูย้
อัน นี้คือ AI ที่อันตรายก็ต้องระวัง
อนแย้งกับ คนที่สร้างมันขึ้นมาใช่ไหมครับคือสังคมตะวันตกที่มีวิถีคิดแบบประชาธิปไตยแต่ทำไปทำมาเนี่ยต้องมานั่งควบคุมมันข้อที่หนึ่งละกับสองก็คือตัวมันเองเวลามันฟังก์ชันเนี่ย มันก็ไม่ค่อย democracy สักเท่าไหร่นะครับอย่างที่อาจารย์บอกมัน echo มันก็ให้ดูแต่ข้อมูลด้านเดียวเนี่ยมันก็ถือว่าไม่ได้มีความหลากหลายด้วยเหมือนกันมันควรจะมีคนลุกขึ้นมา discuss เรื่อง democratization ของ AI ไหมนะครับนั่นก็อาจจะเป็นสิ่งที่ควรจะต้องดูกันต่อไปในอนาคตกับสองคือพออาจารย์พูดเรื่องศีลธรรมอย่างเงี้ย จะใส่ให้มันยังไงอะครับเพราะว่าแต่ละที่แต่ละประเทศแต่ละชุมชนวัฒนธรรมก็ไม่เหมือนกัน
คือปัญหาก็คือว่า นวัตกรรมพวกนี้มันเกิดขึ้นภายใต้ระบอบทุนนิยมถูกไหม
ถูกครับ
คือแล้วก็ระบอบทุนนิยมเนี่ยมันก็มักจะเกิด creative destruction ตลอดเวลาคือการทำลายล้างอย่างสร้างสรรค์นะ
อืม อืมอืม
ซึ่งอย่าง โจเซฟชุมปีเตอร์เนี่ยเขาก็พัฒนาทฤษฎีตรงนี้ขึ้นมา creative destruction เนี่ยเพราะว่า
อืม ที่ได้รางวัลโนเบลอืม
เนื่องจากว่า พวกบริษัทต่างๆองค์กรต่างๆเนี่ย ต่างดิ้นรนเพื่อให้อยู่รอดและแข่งขันถูกไหมฉะนั้นมันก็จะต้องสร้างนวัตกรรมใหม่ๆพอสร้างนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยมันก็นวัตกรรมใหม่มันก็จะไปทำลายนวัตกรรมเก่า แล้วก็ทำลายโครงสร้างตลาดแบบเก่า ทำลายสินค้าแบบเดิมสร้างสินค้าแบบใหม่ขึ้นมาโลกมันก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆอันนี้คือข้อดี แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย การที่มันพัฒนาไปแบบนี้โดยที่ มันไม่ กำกับดูแลเนี่ย มันก็อาจจะนำมาสู่อำนาจทางเศรษฐกิจที่ไม่มีความสมดุล เพราะว่าคนที่เป็นเจ้าของเทคโนโลยีเนี่ย ก็จะร่ำรวยมากๆเลย ซึ่งเราก็เห็นอยู่ถูกไหมฮะ
อืมอืม
อย่างบริษัทเจ็ดนางฟ้าอะไรเงี้ยนะฮะ
อือหือ
แล้วก็คุมเศรษฐกิจโลกทั้งหมด แล้วคุมความคิดของคนทั้งโลกด้วยนะ ถ้าเกิดเขามีความมุ่งหมายทางการเมืองเนี่ยเขาย่อมทำได้ถูกไหมฮะ
อืม อือหืออือหือ
อันนี้มันก็เกิดสิ่งนี้นะทีนี้คนส่วนใหญ่เนี่ย ก็อำนาจต่อรองก็ลดลง ถูกไหมครับ
อืม
แล้วก็เป็นแรงงานซึ่งอาจจะถูกปลดจากงานเมื่อไหร่ก็ได้ อันนี้มันก็เกิดความเหลื่อมล้ำทีนี้เราก็ต้องแก้ปัญหาตรงนี้ ที่จะทำยังไงให้มีการจัดระเบียบ แล้วก็ ออกแบบระบบเศรษฐกิจที่มันเป็นธรรมมากกว่านี้ ลดความเหลื่อมล้ำมากกว่านี้ ไม่งั้นเนี่ยต่อไปเนี่ยสังคมมนุษย์เนี่ยมันก็จะมีชนชั้นอยู่ ก็คือชนชั้นที่ ไร้ประโยชน์
อือหือ
ใช่ไหม ก็คือ ไม่ต้องทำอะไร อะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ในขณะที่ AI ก็ทำทุกอย่างหมด แล้วก็คนที่ได้ประโยชน์ก็คือคนที่กลุ่มเทคโนโลยีตรงนี้นะฮะ อันนี้มันก็จะเป็น ปัญหาที่ จะเป็นปัญหาใหญ่ของมนุษยชาติที่ เราก็ต้องคิดในมุมนี้ด้วย คือไม่ใช่คิดแต่มุมว่าจะเอา AI มาใช้แล้วทำให้เกิด เศรษฐกิจขยายตัวเกิดผลิตภาพดีขึ้นถูกไหมฮะมันมีมุมที่เป็นความเสี่ยงที่ซึ่งเราก็ต้องเอามาพิจารณาด้วย แล้วก็ต้องวางระบบให้ดีตั้งแต่แรกนะฮะ
อืม
EU เนี่ยจะวางระบบตรงนี้ไว้ค่อนข้างดี
อืม
แล้วก็สมัยโจไบเดนเนี่ย มันก็มีการออกกฎหมายออก ข้อบัญญัติอะไรต่างๆนะครับ ที่จะทำให้ AI เนี่ยมีความปลอดภัยต่อประชาชนมากขึ้น
อืม
นะครับ
อืมครับ
คือจริงๆแล้ว AI เนี่ยมันคือแนวทางในการควบคุม AI เนี่ยมันมี หลักการอยู่ 5 ประการ 1 คือความปลอดภัย 2 ความโปร่งใส 3 ความเป็นธรรม 4 ความรับผิดชอบนะฮะ 5 ก็คือการกำกับดูแล นะครับ เราก็ต้อง มาดูตรงเนี้ยใน 5 มิติเนี่ยให้มันครบถ้วน ปัญหามันก็จะน้อยลงนะส่วนที่ แถลงการที่มันเกิดความวิตกกังวลเนี่ย จุดใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือความเป็นไปได้ของการที่เผ่าพันธุ์มนุษย์อาจล่มสลาย
อืม
อันนี้ผมคิดว่าเป็นความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุด แล้วคนที่พูดเองเนี่ยก็เป็นเจ้าพ่อ AI ด้วยนะ
อืม
เมื่อก่อนเคยทำงานกับ Google
อืม
เจฟฟรีย์ฮินตันเนี่ยนะฮะเข้าใจว่าได้
อืม
Nobel Prize ด้วยนะฮะได้รางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์
อืม ก็อยู่ในคนที่ร่วมลงชื่อด้วยเนี่ยครับอาจารย์มีชื่อนี้ด้วยอืมครับ
ใช่ครับใช่ครับ อันนี้เขาเตือนมานานละ คนนี้เขาพูดมาก่อนที่จะออกแถลงการ
เป็นบิดาแห่ง
พูดมาหลายครั้งแล้ว
AI ยุคใหม่อืมครับ
ใช่ครับ
อืม
แล้วเขาก็ลาออกจาก Google เขาก็เป็นคนพัฒนา AI ให้กับ Google นะฮะ แล้วตอนหลังเขาก็ลาออกมาเพราะว่าเขาบอกว่าเขาอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาจะสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้อย่างเป็นอิสระ
อืม อืม
แล้วเขาก็ เห็นความเสี่ยงจริงๆว่าถ้า AI มันฉลาดมากๆเนี่ย แล้วต่อไปมันมีเรื่องของ quantum computing ด้วยใช่ไหมฮะคุณวารินครับ
อือหืออือหือใช่ครับ
อันเนี้ยมันจะยิ่งก้าวกระโดดใหญ่เลย AI มันจะ ยิ่งฉลาดมากๆใหญ่
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเขาก็เห็นภัยว่ามันมีความเสี่ยงต่อการดำรงอยู่ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ มันไม่ใช่แค่กระทบเรื่องเศรษฐกิจสังคมความมั่นคงในบางมิติแค่นั้นนะฮะ
อือหือ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องรับฟังอ่ะก็เหมือนไอน์สไตน์อ่ะที่ค้นพบทฤษฎีE เท่ากับ mc กำลังสองถูกไหมทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปเนี่ยที่ในที่สุดมันก็เป็นพื้นฐานของการเอามาผลิต
อืมอืม ครับ
พลังงานปรมาณูได้ถูกไหมมันก็มี
อืม
อีกด้านหนึ่งของเหรียญนะใช่ไหมฮะ
ครับครับครับนะครับ แต่ครับใครสนใจก็ไปหาคลิปของคุณเจฟฟรีย์ฮินตันดูได้นะครับใน YouTube มีเยอะเลยนะครับที่บอกว่า they keep silencing me but I'm trying to เนี่ย say หรือว่า we have to stop it taking over นะครับแล้วก็ Will AI outsmart human intelligence ก็มีหลายหัวข้อเลยฮะสนใจหัวข้อไหนลองไปดูบทสัมภาษณ์ของเจฟฟรีย์ฮินตันกันได้นะครับแต่วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะครับอาจารย์อนุสรณ์และผมวาริน พร้อมทีมงานลาไปพร้อมกันเลยติดตามรายการได้ใหม่วันพรุ่งนี้หลังเคารพธงชาติ6 โมงเย็นสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ